5 เมนูอาหารเช้าที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะ คลิปนี้มีคำตอบ ถ้าใครฟังอยู่นะคะ ฝากกดใจไว้นะคะ หรือว่ากดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ หลังจากนี้ค่ะหนึ่งเลยนะคะที่หาได้ง่ายมากก็คือข้าวเหนียวไก่ทอดนั่นเองค่ะ ตัวข้าวเหนียวนะคะก็มีน้ำตาลเยอะส่วนตัวไก่ทอดนะคะ น้ำมันนะคะทอดซ้ำไม่รู้กี่รอบค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ ตัวนี้นะคะข้าวเหนียวก็น้ำตาลเยอะเช่นกันค่ะ มากกว่าข้าวสวย 3 เท่ามากกว่าข้าวกล้อง 5 เท่าเลยค่ะ ส่วนตัวหมูปิ้งนะคะ หมักน้ำนัวๆนะคะ อร่อยมากค่ะ เวลาทานเข้าไปนะคะ รู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยแล้วก็รู้สึกมีพลังใช่ไหมคะ ตัวที่เป็นน้ำตาลหรือว่าโซเดียมนะคะ ที่อยู่ในนั้นก็เยอะเช่นกันค่ะ อย่างต่อมานะคะปาท่องโก๋ค่ะตัวปาท่องโก๋นี้นะคะ บางคนจะกินคู่กับโอวัลตินหรือว่าน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้นะคะ แนะนำเป็นแบบว่าไม่ใส่น้ำตาลหรือหวานน้อยนะคะ ส่วนตัวโอวัลตินนะคะ ถ้าคุณใส่ครีมเทียม หรือว่าจะเป็นกาแฟที่ใส่น้ำตาลก็ระวังตัวนี้ด้วยนะคะ ส่วนตัวปาท่องโก๋ค่ะ คือเขาทอดในน้ำมันก็เป็นธรรมดานะคะ บางร้านอาจจะทอดซ้ำค่ะ อย่างต่อมานะคะที่เด็กๆก็ชอบผู้ใหญ่ก็ชอบก็คือโจ๊กหมูค่ะ ตัวโจ๊กตรงนี้นะคะก็คือในข้าวอะค่ะ เขาจะเป็นน้ำตาลกลูโคสเลยทันทีค่ะ และบางเจ้านะคะ ใส่หมูเยอะมากค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะแซนด์วิชหรือว่าขนมปังทาแยมนั่นเองค่ะ ระวังด้วยนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นขนมปังนะคะ ที่มีน้ำตาลสูงมากๆ และแยมก็มีน้ำตาลสูงมากๆเช่นกันค่ะ ส่วนใครนะคะถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอยากปรึกษาเพิ่มเติม สามารถ direct message มาได้เลยค่ะ ใช้ชีวิตให้สนุกนะคะทุกคน Have a nice day ค่ะ